สวัสดีครับ พี่ๆนะครับ ชาวลิตรเดียวก็เที่ยวได้นะครับ วันนี้อยู่กับ ซี ห้าสิบ นะครับผม นี่ครับงานตรงครับ ดูนะครับผม ดูสภาพครับ อืม นี่ครับ สนิมครับสนิม สนิมก็เป็นสนิมเลยครับผม สากๆเลยครับท่านผู้ชม สากๆให้ดูเลยครับ นี่เรือนไม้ ดูครับท่านผู้ชมครับ อื้อหือ สงสัยจะจอดนานครับ ดูครับ นี่ครับ ไม่ ไม่เอาจริงไม่ มันไม่มีนะครับแบบนี้ครับ อื้อหือ ใจใหญ่สัมพันธ์กับสองคันนี้ ยอดครับ นี่ครับท่านผู้ชม ดูครับ ดูกันจะๆครับ ซี ห้าสิบ ครับ อย่าให้ใครโกหกได้ครับ Honda ดูยันซี่ล้อเลยครับผม อื้อหือ นี่ครับ นี่ครับเครื่องครับ ทุกอย่างครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ดูฝั่งนี้บ้างครับ กระเป๋าข้างครับ เก๋าครับ กระเป๋าข้าง นี่ครับ อันนี้ครับ พักเท้าครับ พักเท้าของคนขับนะครับ อันนี้ดูจากอายุการใช้งานนะครับ อื้อหือ มากพอสมควรครับ เหยียบดีก็อยู่ เหยียบไม่ดีก็หมื่นครับ ระบบสายไฟนะครับ เอาไม่อยู่ครับ ต้องใช้พัน เทปพัน โอเคครับ ติดตามไว้ครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ